ผมชื่อปุณพจน์ศรีเบญจันทร์นะครับ ตอนนี้ก็ เป็นครอบครัวที่ทำงานกับเด็กๆในชุมชนที่ตำบลบ้านไร่ สิ่งที่ เราเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานพลเมืองเด็กเนี่ย มันก็เกิดจากภายใต้โครงการนี้นะฮะโครงการที่สสร่วมกับทางอบจ.จังหวัดอุทัยเราเนี่ย ได้ขับเคลื่อนงานตรงนี้เนี่ยมันมีประเด็นหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเราโดยตรง ก็คือเรื่องงานด้านเด็กและเยาวชน ผมมีความรู้สึกว่าความสุขเราอยู่ตรงที่ว่าเราได้เห็นเด็ก มีพลังนะครับ แล้วก็สามารถใช้พลังในการ สร้างสรรค์งานแล้วเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่า มันเป็นปัญหาของเขา ถ้าวันนี้จะเปลี่ยนแปลงเด็กเนี่ยแล้วก็การเปลี่ยนแปลงสังคมไทยเนี่ยไม่ยาก คือต้องเปลี่ยนทัศนคติความเชื่ออะไรเก่าๆ อย่ามองว่าเด็กนั้นไม่รู้เรื่อง เด็กไม่มีประสบการณ์ เด็กไม่เข้าใจ เด็กมันค้นหาความรู้ได้ครับ แต่สิ่งที่เด็กมันขาดคือมันขาดโอกาส โอกาสต่างหากที่ผู้ใหญ่จะต้องหยิบยื่นให้ เป็นโอกาสที่จะทำให้เด็กๆเหล่านี้ได้มีพื้นที่ที่เขาจะได้คิดออกแบบทบทวน แล้วก็มีพลังในการเปลี่ยนแปลงร่วมกัน ผมคิดว่าการร่วมกันถักทอเนี่ยมันเป็นพลังต่อการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก พี่น้องเครือข่ายแต่ละที่เนี่ยณวันนี้เราเชื่อแล้วก็ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมหรือแก้ปัญหาสังคมได้เพียงลำพัง จุดแรกคือการแสวงหาเพื่อนร่วมทางหรือกัลยาณมิตร จุดที่2คือเอาคนเหล่านี้มารวมกันในงาน และจุดที่3คือมองปัญหาข้างหน้าไปด้วยกันมองฝันข้างหน้าไปด้วยกัน Together we can ร่วมกันเราทำได้ครับ